สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ กับ challenge แพล้งด้วยการกลิ้ง ซึ่งเราก็จะกลิ้งออกไปแล้วก็นับในใจหนึ่งถึงสิบก็จะทำ สิบครั้งสามเซตค่ะ แต่เราจะลงคลิปแค่เซตเดียว เราก็จะทำ challenge แบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่หกในการ challenge challenge แพล้งด้วยการกลิ้ง สามสิบ วัน เป็นการสร้างกล้ามเนื้อไปในตัวค่ะทุกคน เราก็มายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนที่จะกลิ้งกันเลยค่ะ ก็ป้องกันการบาดเจ็บได้ค่ะ เราก็จะกลิ้งออกไปแล้วก็นับในใจถึงสิบ แล้วก็กลิ้งกลับมาแล้วก็กลิ้งอีก นับในใจหนึ่งถึงสิบเป็นการสร้างกล้ามเนื้อ เวลากลิ้งเราก็เกร็งกล้ามเนื้อหลังให้ดีๆ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไปด้วย ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ ที่สำคัญ อย่าลืมเกร็งกล้ามเนื้อด้วยนะคะ กล้ามท้องไม่ว่าจะเป็นหลังเราเกร็งให้ดีๆ ก็จะป้องกันการบาดเจ็บได้ค่ะ